ไม่ทรงค่ะไม่ทรงปีพี่น้องๆอ้อยก็อ้อยเซผู้ปันแห้งข่าว Hsai Mork Hom โกก็ค่ะอ๋อ เมื่อในเป็นวันที่สิบเก้าเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะในตอนในเตออนปีพี่น้องๆเฮาค่ะมาโดยเงาลายที่ในเมืองคมตุ่มอีกนึงว่าจังหนังไหนค่ะ เฮาค่ะมาโดยลองในอีกนึงค่ะเนาะกวนเมืองตีเวงมินตัดค่ะถูกซึกมานนิกจากโกไล่ตั้งในค่ะว่า เมื่อวันที่สิบแปดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดเดือนหกใหม่แปดค่ำปีได้สองพันหนึ่งป่าสิบห้านี้ในกวนเมืองในเวงมินตัดเจเมืองช้างเลยปกจอมปิวสีขาวสีออกยานเว้งตั้งน้ำย้อนถูกซึกมานนิกจากโกลองลองโกไล่ตั้งวันไหน กวนเมืองในเวงมินตัดก็หนึ่งลาในที่สื่อข่าว บี บี ซี ว่าซึกมานลาดกวนเมืองว่าต่อถึงย่ำไหว้วันสี่โมงในสั่งปกจอมปิวสีขาวสีออกเว้งไหนเตปันออกไหนแลอยู่ที่เส้นตั้ง อันไลหันนั่นก้อยไหนก้นอันออกเว้งกว่าเตมีอยู่หมอกสี่ห้าเหงเจ้าในแลก้นเมืองอันออกเว้งกว่าตั้งหมดเตมีหมอกกาหืออันว่านั่นแต่ก็อ่ำจางลาดย้อนก้นเมืองก็ออกกว่ากูไล่ตั้งหางไผ่หางมันไหนออก ก้นเมืองอันขี่รถเคิงปกจอมปิวสีขาวสีออกเว้งกว่าลอยใจเส้นตั้งลง ในเว้งก็มีแลอันออกกว่าอยู่ในวานอันติดจับเว้งไว้เจ้านั่นก็มีอยู่ย้อนนั้นเตอ่ำจางลานไลลีลีว่าก้นออกเว้งกว่าตั้งหมดเตมีหมอกกาหือในค่ะ สไลด์ตู่มีภูเขาป้าจอมในจุม ตับแกดแขก้นเมืองเวงมินมินตัดค่ะเนาะเจมเจเมืองช้างก็ลาติสื่อข่าวว่าล่ามคาดเลยว่าก้นเมืองมอโขปากเจ็ดสิบในเลยไปออกเว้งเยาแลโคนับอันแตดต้อมันแต่ก็ไปจังลาดว่าไหน สืบลาดแทงว่าในเว้งมินตัดในยังตึกเลยยินเสียงกองแตกอยู่เสียงกองอันแตกอยู่อำถัดอันว่านั่นก็อำใจว่าเป็นปางตึกในเว้ง ในเว้งเนี่ยเนาะก้อยเป็นห้อยมือของสีซึกมานใจแห้งซึกหมอกหาหกสิบในสีกว่ามาในเว้งยาวตั้งใจยื้อหลอกเงิดก้นเมืองยื้อใส่เฮิรนก้นเมืองยื้อคืนฟ้าคืนหมอกยื้อใส่ก้นเมืองอันขี่ลดหลงลดเคืองกว่ามาในเว้งเจ้าไหนเนี่ยนอกเลือเสของเสียซึกมานแล นอกเลือเสของเสียซึกมานแหลหาเปิ้นยื้อกองใส่กูฮู้โกตั้งยาวย่ำเหลวลงอย่าเพิดอันก้นอยู่ในเว้งมินตัดเลยหบทบเทียงนั่นก็ น้ำตาเตกินตาเตใจก็อ่ำมาก้นเมืองในเว้งมินตัดกำปานนำแต่เดินหยุ่มยำว่าขอสีซึกมานตั้งใจทอนแปดหลอดน้ำอันก้นเมืองใจตื้อกันตั้งเมืองในค่ะว่า ก้นเมืองอันออกกว่าเต็กน้ำตั้งนอกเว้งนั่นก็ซึ่งมันยังจอมลำปึดยื้อใส่แลตาเตไลน้ำใจตื้อนั่นตื้นว่ามีลองอย่าพืดกินใจแต่แต่ในออก้นเมืองอันปลายกว่าอยู่ไว้ในเถินก้อนหนึ่งลาดเนดีลาดเนปัด ลาดเนดีสื่อข่าวว่าย้อนเป็นข้าวฝนเย้าแลก้นเมืองอันปลายอยู่ซอนซ้อในเถินป่ายังไหลย่ำฝนและหญ้าล้มโทพัดใส่มังเจอก่อไหลโกฝนโกลมอ่ำหู้ฝนเตตกเมื่อไหลยามนอนก็หันเลินหันลาวป้อฝนตกยามกลางคืนยิงแค้นเตให้เตอเหลือในเสียมกา ข้าวน้ำตั้งกินก่อไลกินติ้นต้อนอ่ำกลมทน อันอ่ำกึดตาเตกินเย้าก็มีแลเฮ็ดให้มีก้นอันอ่ำอยู่ลีไว้เส ในวันที่สิบแปดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดในก้อยมีลูกอ่อนอายุสิบสามขวบก้อนหนึ่งเป็น มาหมูค่ะเนาะเป็นมาหมูเสปินโตคอยตายกว่านะคะแบบ สไลด์ตู่มีย่างสืบลานเนป้าเทียงว่าเฮิรนก้นเมืองอันมียานเว้งหมอกสิบเจ็ดลักนั่นก็ของเสียซึ่งมันเขาเอาโคของอันใจไลแลกาคันใหญ่จ้อมหนังกลางใจเขาไข่ไลนั่นสิเฮิรนก้นเมืองหมางเจอก็มีลองยาเก้าแลไฟเผาแปดเจอไหนเนี่ยอ๋อ ในวันที่สิบเจ็ดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดนั้นสองฝ่ายเลยเป็นปางตึกกันตีฝ่ายตกเว้งอันยานไกลกันตั้งเว้งมิ้นตัดหมอกสี่สิบลักนั่นเมื่อนั่นก็ตับซึกแกดแขก้นเมืองยื้อเสทอนตับออกกว่าที่ในปางตึกนั่นฝ่ายซึกมันมีลองใจตื้อป้าเฮอหมินค่ะเนาะเฮอหมินอันเป็นสารเคมีเมียวมีกองนั่นอยู่ว่าจังไหน สืบลานในเทียงว่าฝ่ายซึกมานใจหมากลงเจอในเสียวและยื้อใส่แลเตเลยว่า ยามเตเลยว่าย่ำกว่าเย้าในเนาะอ่ำเมินเบอร์อ่อนตั้งนะคะยามกว่าเย้าอ่ำเมินเบอร์อ่อนตั้งนะคะอ่อนตั้งในในยามวนว่าป้อหมากลงตกมาไหนเสียงมันเตหลังกาหือป้อจากมันตกมาซ้ำ เตเฮ็ดหือเอาโตให้ลอดในไลไหนเจ้อในอยู่สิย่ำเหลียวแต่ก็อ่ำใจเจิ้งนั้นเย้าย่ำเหลียวในในมือไหลหมากตกมาเย้าในก็ก้นหมางเจ้อก็เมามิ่งต้นหัก อ่ำมีเอ็นมีแห้งเสียและอ่ำจางลูกไปกว่าไลเย้าและเลยจุงจันกันลูกกว่าเอาในออ เมื่อตับแกดแขก้นเมืองและจุดไฟเผาก้าซึกมานหกล้ำตีฝ่ายออกเว้งนั่นก็ฝ่ายตับแกดแขก้นเมืองติ้งยอบเลยซึกมานจันโหซึกลงก้อนหนึ่งโฮมป้ายาเมากำและลองในก็มีศักดิ์ศรีหลักฐานตาเตแนและอยู่ใน สไลด์ตุมีลาดในดังไหนในออ ปังตึกตับแกดแขก้นเมืองแหลของสีซึ่งมาในวันที่สิบเจ็ดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดนั่นก็มีนางยิ่งอายุสิบขวบก้อนนึงถูกยื้อถูกยื้อเตอญาตีคอเสส่งยศยาตัวที่ห้องยาแลต่อถึงย่ามเหลียวก็ตั้งเป็น ตั้งเป็นนางยิ่งอ่อนก็ในค่ะเนาะตึกอยู่ไว้ในเงาลายอันหลีไม่ใจในค่ะอ้ออ้อค่ะอันนี้ก็เป็นเงาลายพอดอ่อนตอนนึงค่ะนะอันเกิดขึ้นตีใน เจเมืองช้างไหนค่ะอ๋อพี่น้องค่ะฮับถอมยาวเป็นไว้จึงหือพองค่ะ ก็จึงหนังว่าค่ะเนาะเมื่อป่นมาในเฮาค่ะก็ไลหันค่ะเนาะอยู่ที่ตั้งหลวงปองจึงพร้อมห่มเจอจาดเนี่ยก็ไลขอดพอดตับแกดแขก้นเมืองขึ้นมาให้นั่นนั่นน่ะเนาะค่ะลูกดินในสีกำในแทงตอนในเฮาค่ะแต่อ่อนพี่น้องค่ะกว่าด้วยตั้งฝ่ายลมฟ้าซ้ำว่าจึงหือในเนาะเมื่อว่าในเหมือนทางเฮาเลยถ่อมกว่ายาปอดอ่อนตอนนึงค่ะนะ ยู เอ็น ไอ ซี อี เอฟ ลาดว่าให้กึดยืดลองเฮ็ดให้จ้าแลแกดแค่ปันลูกอ่อนว่าจังไหนเมื่อวันที่สิบเจ็ดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดเดือนหกใหม่เจ็ดคำปีใต้ซอยหนึ่งป่าสิบห้านี้ในตาเดแกดแค่ปันลองลอดแพ่ลูกอ่อนในสีจะจึงลมฟ้าตุกย้อนลาดกว่าให้ตับซึกมานเกิดยึดลองเฮ็ดให้จ้าที่เวงมินตัดใจเมืองช้างว่าไหนไหนค่ะอยู่ที่ผู้คันปากสุนโตแอนโทนิโอโกเตลิสผู้นำในหลงจะจึงลงฟ้าลาดว่าอยู่ดีจุ้มหลู่ล้อมด้วยถึงลูกอ่อนอันเกี่ยวเลยลองตั้งเมืองคมตุ่มนั่นเลยตู้ย้อนลาดกว่าในวันที่สิบเจ็ดนั่นว่าตาจอยแกดแคปันลองข่มลมลูกอ่อนอันมีในเว้งมินตัดใจเมืองช้างนั่นแหละให้กึดยึดลองเฮ็ดให้จ้ากำเหลวว่าจังหนังไหนไหนค่ะอ๋อเมื่อวันที่สิบสามเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดนั่นของเสียซึ่งมันเลยปืนเผาใจตื้อเปิงมาเชลอตีในเว้งมินตัดอันก้นเมืองในปืนตียิบเอาเครื่องไม้เครื่องไม้เครื่องมือจ้อมหนังยืนถึงเลยสีเข่งตาต่อซึกมานั่นอยู่ไหนค่ะ ไว้เสของสีซึ่งมานปืนเผาเย้าหนึ่งวันก่อฝ่ายของสีซึ่งมานมีลงใจตื้อหมากลงอันใจในปางตึกแลเฮอหมิ่นแมงมีเจอใน ปืดยืดใส่ก้นในเวงหาวๆแห้งๆว่าไหนค่ะอ้อค่ะพี่ๆน้องๆเฮาค่ะก็ลองคืบหน้ามันก็จังหนังอันเมื่อไกลที่เฮาค่ะไล่ทอมกว่านั่นในค่ะนะเกี่ยวกับเลยลองอันเกิดขึ้นที่ในเวงมินตัดใจเมืองช้างว่าจังไหนค่ะอ๋อเมื่อเหลียวในก้นในปื้นตีก็อย่าเพิดหลายเจอหลายเปิงเนาะเพราะว่าเฮาค่ะมาถ่อมด้วยในค่ะนะลองนำว่าลองสองสิ่งเจ้าในเนาะค่ะนี่ก็เป็นปอดอ่อนตอนนึงเกี่ยวกับเลยลองเงาลายที่ในเมืองคมตุ่มในค่ะยินจมพี่น้องค่ะกูก็ที่ฮับถ่อมปันแห้งค่ะเอาย้อนให้อยู่ลีกินหวานและหลอดเพกันกูก็เสกำค่ะหมายสูงค่ะ